ครับก็สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีท่านผู้ชมอยู่ผมทีมงานย่าสั่งลุย วันนี้มาดูงานกันหน่อยครับ เพราะว่า รถเกี่ยวข้าวโพดเขาเกี่ยวกันทุกวันนะแต่ว่าผมไม่ได้มา เพราะว่าผมมัว ไอ้ทำทำสีรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งครับ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายอ่ะวันนี้มีโอกาสได้มานะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแปลงนี้ หรือไม่ก็อาจจะอาจจะนะ อาจจะถ่ายจนหมด ก็คือตรงนี้มัน มันรวมๆแล้วมันประมาณ ประมาณสิบไร่นะครับรวมๆแล้ว เนี่ยเกี่ยวไปเกี่ยวไปอุ้มนึงแล้วอันนี้อุ้มที่สองนะครับ รวมๆแล้วมันประมาณสิบไร่นะครับ ตรงนี้ ข้าวโพดแห้งมากนะเพราะว่า เขารอเรานะ เขารอผมนานนะครับ ก็อยู่โซนเอ่อ ตำบลวังกดนะ เขารอผมนานครับ ผมเพิ่งมาให้เขา แห้งมากครับข้าวโพด ข้าวโพดโซนนี้จะไม่ค่อยดีหนูมันแทะเพราะว่ามันออกมาจากป่า ความชื้นนี่ผมว่าน่าจะมีประมาณยี่สิบแปดสามสิบนะ สภาพนี้ แต่ผมว่าแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ฟังราคาไหมนะแต่ถ้าผมได้ข้อมูลมาผมจะพิมพ์ไว้ในหน้าคลิปก็แล้วกัน ตอนเขาไปขายแล้วนะ เพราะว่าไม่แน่ไม่รู้ว่าเขาไปมันเป็นรถสิบล้อลากนะครับถ้าเขาไปเที่ยวเดียวเราก็ ถ้าเขาไปเที่ยวเดียวแบบตอนเราเกี่ยวเสร็จเรากลับก่อนอะไรอย่างนี้เราก็จะไม่รู้นะว่าว่าเขาได้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าได้ข้อมูลเดี๋ยวจะ เอ่อเขียนไว้ ในหน้าคลิปก็แล้วกัน งานเกี่ยวข้าวโพดมันเกี่ยวไปทั่วครับไม่ไม่ไม่เหมือนข้าว งานเกี่ยวข้าวโพดผมมัน เกี่ยวไปทั่วเกี่ยวไปเรื่อยส่วนมากก็จะแบบ พอเราลงเกี่ยวเงี้ยส่วนมากเขาก็จะจ่ายตังค์เลยเนาะถ้าไม่ใช่ว่าคนแถวบ้านหรืออะไรที่ว่าเขาจะค่อยมาจ่ายที่หลัง ถ้าเหมือนแบบเราไปนอกพื้นที่นอกตำบลนอกอำเภอที่เราอยู่อะไรเงี้ย ส่วนมากเขาก็จะแบบ เราไปถึงรถลงก็เขาก็จ่ายตังค์เลยนะครับ เนี่ยข้าวโพดทางแถบเนี้ยขึ้นไปแน่น ข้าวโพดหน้าฝนก็คือ ฝนตกอย่างเดียวล้อฝนตกอย่างเดียว ไม่มีการสูบน้ำนะครับ อันนี้ก็ติดแม่น้ำน่านนะ ติดแม่น้ำน่าน ห่าง อีกประมาณแค่เมตรกว่าๆเนี่ยก็จะ แผ่ท่วม ผนังกั้นน้ำแล้วแต่ว่า มันก็คงไม่ถึงกับขั้นขนาดนั้นนะ ปีนี้นะแต่ปีนี้น้ำเยอะมากนะครับตะบานผมพิจิตรปกติพิจิตรน้ำมันก็เยอะตลอดแต่ว่ามันก็ไม่ถึงท่วมนานขนาดนี้ ปีนี้ถือว่าสุดยอดเลยน้ำ เดี๋ยวจะอัดไปครับอุ้มนี้เหลือแค่นี้เอง น่าจะหมด โอ้นี่ก็จะเต็มอยู่แล้วนะ เต็มอุ้มแปะเลยนะครับที่เหลือเมื่อกี้ ดูดิ ดูดิ เต็มเปี้ย มันตก ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดไร่นะครับ ไอ้ที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ยนะ ก็ ตีว่า หกตัน ประมาณหกตัน พันไอ้ดีคาร์บนะครับ เกี่ยวอยู่ตรงเส้นที่ว่ามันจะไป ไปเอ่อเทศบาลไอเทศบาลป่าวะเออไอไปวังกดนั่นเลย ก่อนถึงก่อนถึง รถรถเยอะนะครับเส้นนี้ รอเถาเขาแล้วครับ ดีนะมีเถาแค่โซนตรงเนี้ย ถ้ามีทั้งพื้นนี่ง่อมเลย รอเถาเขาแล้ว รอเรามาเกี่ยวจนเถาขึ้น ข้าวโพดใบแบบผุแล้ว หนูจะแทะฝักอยู่แล้ว ข้าวโพด ข้าวโพดสี่เดือนเต็ม เนี่ย ข้าวโพดสี่เดือนเต็มอะ รอผมอะ เขานัดช้าด้วยเนาะเขานัดช้าด้วยแล้วทีนี้พอเขานัดช้าปุ๊บกว่าจะได้คิวมันก็เลยช้า นี่เป็นระดับน้ำแม่น้ำน่านนะครับ ปริมปริม แล้วเราเกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นอีก แล้วก็นู่นอีกสุดท้ายนะครับ นี่แม่น้ำน่านนะครับ ระดับน้ำก็ตรงนี้น่าจะต่ำคันนะคันคันมันต่ำ ก็เลยได้เอากระสอบทรายมากั้นกันไว้นะครับ แล้วน้ำน้ำมันแทงแทงเข้ามาร่องนี้ด้วย ข้าวโพดก็ไหลดีนะเพราะว่ารถวิ่งไหว <laughs> ข้าวโพดแห้งดีมากนะครับ ตกประมาณ น่าจะประมาณร้อยยี่สิบวัน เนี่ยมันหยอด หยอดยาวมาสุดนะครับแต่เขา เขาตัดแบ่งนะครับ เขาตัดแบ่งคนละคนละเจ้ากัน แต่ตอนหยอดเขาก็หยอดแบบหยอด ยาวมาสุดนั่นแหละ แต่ตัดแบ่งกัน เราก็เลยต้องเกี่ยวแบบอย่างนี้นะ แห้งดีจังเลยข้าวโพดแล้วน้ำหนัก ดีมากเลยนะครับ นี่ก็ประมาณสองตันนะเนี่ย ไล่กว่าได้มั้ง มันไปเสียที่ตรงเถานะ ตรงเถาไม่ค่อยได้ฝัก แห้งๆอย่างนี้เกี่ยวง่ายครับ เสร็จแล้วเจ้านี้เหลือตรงนู้นอีกเจ้าหนึ่งนะครับประมาณ หกงานเขาว่า ตอนนี้เรามาเท อุ้มเมื่อกี้ที่เราเกี่ยวแล้วนะครับ แต่ตอนที่ว่าผม ที่ผมบอกว่าสองอุ้มกว่าสองอุ้มแรกอ่ะ มัน มันได้ไปเจ็ดตันแล้วนะครับที่เขาไปที่เขาไปชั่งมาแต่ว่าเขาเขาเขาแบบยังไงอะ เขาขายทีเดียวนะครับแต่เขาทยอยเอาไปชั่งก่อนแล้วเขาไปขายทีเดียว เจ็ดตันไปแล้วแล้วเมื่อกี้อีกประมาณสองตันอะก็ประมาณ แปดเก้าไปแล้ว มาดูที่ที่เหลือว่าจะได้อีกเท่าไหร่นะครับ แปลงสุดท้ายนะครับ หกงาน หกงานก็ประมาณไร่ครึ่ง ข้าวโพดสุดยอดเลยใช้ได้เลยนะ แต่ว่าฝักมันจะไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่เพราะว่ามันหนาต้น ดูครับหกงานครับ หกงาน อยู่อยู่เราๆประมาณหนึ่งตัน เจ็ดหนึ่งตันแปดนะครับ ไม่น่าใช่เลย น่าจะหนึ่งตันเก้านะ ถ้าประมาณเนี้ยนะ เพราะเราลองนึกดีๆว่าถ้าเต็มอุ้มเนี่ยมันสามตันสิบนะครับ เต็มอุ้มแบบแปะๆเลยนะที่ใส่ๆกันอยู่ เต็มๆดีๆเลยสามตันสิบนะครับ มันแลดูไม่น่าถึงแต่เวลาไปชั่งแล้วมันถึงนะครับ แล้วเนี่ยน้ำหนักดีนะเม็ดใหญ่